ນີ້ເນາະ ປີ້ງເປັດເນາະ ປີ້ງເຮົາຊິລະຕາກິນໄດ້ມື້ນີ້. ໂອ້ ໄປນອນຢູ່ຫ້ວຍໂຢ ໄລ່ບໍ່ຂຶ້ນຈັກເທື່ອແນ່ວ່າ ໄດ້ອາຫານດີຊາ ໄລ່ບໍ່ຂຶ້ນ ລົງໄປຄູ່ມື້ຄູ່ເວັນບາ ເສັດຊາ.
ປ່ອຍບໍ່ເຮີ້ຍເພັງເປັດນີ້?
ປ່ອຍກໍໄຫຼລົງຫ້ວຍພຸ້ນແຫຼະ ໄຫຼລົງໜອງພຸ້ນແຫຼະ. ເປັດກຶກເນາະ ແຊບໆ ມື້ນີ້ໄດ້ອາຫານດີມື້ນີ້ ແຕ່ລະມື້ກິນແຕ່ອາຫານບໍ່ດີປານໃດ.
ມີແຕ່ຫັ້ນ ມີແຕ່ຫັ້ນ ມີແຕ່
ມັນເນາະ ມັນຫຼາຍຈົນໄຟລຸບວບບວບ ມັນເປັດຊ່ວງນີ້ມັນກຳລັງໄຂ່ເດ້ ກຳລັງໄຂ່ຊ່ວງນີ້ ຕາກິນໄດ້ມື້ນີ້ <coughs> ແຊບແລ້ວນີ້ ມັນກໍຄັກໂອແລ້ວ ດົນໆໄດ້ກິນເທື່ອ ຕາເປັດ. ກິນໝາກໂມອີກແລ້ວ ໃຫ້ ເອົາໃຫ້ແຕ່ລະໂຕນະເຮີ້ຍ ພຸ້ນນະ ຢ່າໃຫ້ມັນເລຍບ່ວງນະເວີຍ. ໂອ້ ມັນກິນຄັກຂະໜາດ ຫຍ້ຳກັບກັບກັບເນາະ. ເອົາໃຫ້ມາ ເອົາໃຫ້ຫົວໜ້າມາແດ່. ພຸ້ນນະ ໂອ້ ຫົວໜ້າກໍກິນອີກ. ໂອ້ ແຊບ ແຊບມັນວ່າ ຢາກຈົນນ້ຳລາຍເຫື່ອຍ. ດຽວເຈີກັນຕອນກິນເຂົ້າ. ກິນ ຕາກິນແຊບໆ ຄັກແລ້ວນະມື້ນີ້. ໄລ່ບໍ່ຂຶ້ນຈັກເທື່ອໂຢ ລົງໝໍ້ຊາ ເຫັນບໍ່?
ຈວດເລີຍແຫຼະເວົ້າ.
ເຂົາຊິກິນກ່ອນ ເຂົາຊິກິນກ່ອນເຮົາ ເຮົາກໍຕ້ອງກິນກ່ອນເຂົາເດ້ເນາະ. ລົງໄປແຕ່ລະເທື່ອນີ້ຫົວ
ຊິຕຶກປາເນາະພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ຊິດູດໜອງ ດູດຫ້ວຍເນາະ.
ລົງໄປແຕ່ລະເທື່ອເຂົາກິນ ລົງໄປບໍ່ມີຂຶ້ນມາ ເສຍເລີຍ
ກິນເລີຍ.
ອຶດແຕ່ຄົນຢາກກິນ
ເຂົາຫິວເນາະ. ລົງໄປນີ້ໄດ້ກິນແນ່ມາ
ເນາະ ຢ່າຕິງນະ
ມັນແຊບເນາະແທ້ໆ ຢ່າງນີ້ ໂຕປີ້ງກໍຍັງບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ. ຫາ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ?
ຄືປິມຜັກເກັ່ງເດີ ທຳມະດາເດີ.
ນັ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແຊບແທ້ໆໄດ໋.
ໃສ່ມັນນະ
ນີ້ເບິ່ງເນາະ
ມັນມີແຕ່ນ້ຳມັນນີ້.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ໄປ ພໍແລ້ວ
ນ້ຳມັນມັນຫຼາຍເນາະ
ມັນເນາະ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຖິ້ມຊັ້ນນຽງມັນກັບພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ໄດ້ຈູດໄຟ.
ຖ່ານຈັ່ງອັນນີ້ບໍ່ຕ້ອງຊິສຸກ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີໄໝ ໃຫ້ເຈປິມ? ສະບາຍດີໄຫ ມາເດີ ມາເດີ ກິນໝາກໂມເດີທຸກຄົນ.
มาพบมาพอกันกับบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ กับบ่เช้ามาแล้วจะเป็ดกระโมงไง
แม่เลยนะ
มันนี่ได้อาหารดีเนาะ
แล้วมันดูหมอมันทุกเลยบ่
สุกแล้ว
ลาบเป็ดกินมัน
บอกได้พอเขาในมันเมียนมาไกลได้
บิม บิม จะค้นเฮานี่เออหมดเหือนนี่
สี่คน
นับเบิ่งดู
เจ้า
นับดู
พ่อ
นับได้ไหม
เจ้า
ให้พาจะนับเลขนั่นน่ะ
เอาให้มันนับรถนับเอง
เจ้า พ่ออีแม่
บ้านจะว่าพานับเลขเจ้าเนาะ เอาหนึ่งเอาหนึ่งคอยเอา
หนึ่ง
ไผอีกบ่
อีพ่อ
<laughs> ได้ทั้งนั้น
เอามีพ่อ
สองไผบัดนี้สองไผ สองไผ
เขาทันแพง
เออสามเอาสามเอา
เขาทันพ่อ
เอา
เขาทันแม่
เอาเลย สามได้จ้ะ
เจ้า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 เด้
สี่ได้จ้ะไผ
สี่
อ้าตายโหดร้ายเลยทุกคน ทำเลขกับมือถือตาม ทหารเราเองเนาะทหารโป
กระดูกหนัง
คึมๆเนาะ คือบนหินตกได้เหมือน อยู่เสียงคือเก่า
ก็แล้วเมฆอะไรก็ต้องสร้างตอนแรงนึง
ลำเลยบิม ลำเนาะ
บ่
กำดูผิดกำเมียนโลด
เอาแม่ลำคือจะลำเหมือนเนาะ ลำดู ต้มกับมันขนาด แซ่บบ่บิม
ลวกปาก
เป็ดกับมันในใจเลยจนที่เพลนเลยมันก็ได้กินข้าวเช้า
แซ่บบ่
โอ้แซ่บแล้ว
เค็มบ่
มันบ่เค็มนะ
เฮ้ย
คักคักนี่ คำโตๆเลย ตามด้วยเผ็ดเนาะ เป็นงานเนี่ย
มีผักเสริม
ผักเสริมเนาะ
เสริมก็มี
สุดยอดเลย
นี่
ทหารกำลังเผาเลย
ผักนี่ก็มีเนาะ ผัก มันจะมีแดงแดงผักอันนี้ จะมีผักของปลอม
กัดกัดด้วย
เนาะ
กัดดู
กี่เดียว
ไม่เดียว
โบราณ
ล่างก็คือ ฮะ มันนอกโอ้ได้แล้ว แค่นั้นจะเป็นมะลองจ่อยๆฮะ
เจ้าจอย
สีผิวเลยบ่งามมึงเห็นน่ะ
อย่ามัน
โอ้ยหอมเปรย์มันก็บ่มี
มี
เผ็ดอ่ะ
จวดจาดเลยเบ็ดหมักเดียว
ต้มไก่มือนะ
คักคัก
กาไก่น้อยเมื่อไหร่ลงไปถ่ายรูปบ่เราเห็น
ไปทางไหนล่ะ ยายไผ่ มาเด้อยายไผ่
บุกเลย ให้ลุง
มึงเข่าเออ
ไปใจเลยเนี่ย คักอะไร
นะ จัก
อิ่มไหม
กิน
อีลงมาท่านพ่อ
กิน
เอาไอ้ปีมเห็นได้นะ อย่าแล้วออกออก
นะ
นี่ก็ให้มา
ออกมา อบมากินแล้วบัดนี้นะ เผ็ดเนาะ
โอ้ย
คนที่เห็ดคืออะไร
เอาละ
แห้งเห็ด แห้งนี่เห็ดตับมันถึกมาไป
เผ็ดยังเผ็ดตายแท้นี่
อร่อยจังเนาะ
แซ่บบ่ปิง จดนะแม่นี่ โชว์ลงดู
เห็นได้ได ฮะ
อะไรบางใหญ่เนาะ มันเป็นไง ไม่อยู่ทำไมหรอบอก ถ้าไปอยู่ มันเห็ดแต่แล้วบนนู้นมันขี้หินเด้อ เห็ด
อดเนาะ
ไม่เห็นก็ได้ต้องมองว่าเห็ด
เป็นเผ็ดเนาะ
นี่พี่น้องมันจะแซ่บแซ่บเลยพี่น้อง นี่พี่น้องมันจะแซ่บเลยพี่น้อง
กินผักเนาะ
นี่คือต้มเนาะ ดูพี่น้อง
ปรุงเนาะ
แซ่บ เหี่ยแล้วนะ แต่แซ่บอยู่ได้ที่กัน กินจะเรียกหายเหรอแห้ง กินน้ำบ่
ผักเลยผักเลย
อันนั้น
มืดๆเนาะเที่ยวขึ้นเที่ยวมืดอยู่ ไปกินนนเลย
อ่ะ
บ่บ่เอา
เด้อ
เสะเบิ้ง
มา
แล้วมันจะมัน โทษขออภัยนำเนาะสำหรับผู้ที่บ่กินเผ็ด เอา
มา
กินดิบ
มันจะแซ่บกันเนาะ
เนาะ
หาสองจุก
ผักเนาะ
จะแสบคือกัน แบ่งเป็ดเนาะ โอ้ยกินค่ะ
โอ้ยไว้ไว้